เอาให้ชัด
วันนี้มีการใช้เกม Roblox
รวบแรงงานข้ามชาติหนีจากสมุทรสาครเข้าสมุทรปราการ
และ เกม ทุกเกมนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาหนักนายจ้างลอยแพ
และเกมทุกอย่างผมจะมาเล่น
เอาให้ชัดลงพื้นที่แฉขบวนการพร้อมจำลอง
แม่อบรมเสร็จกี่โมง
พื้นที่
เหตุการณ์
ในเอาให้ชัด
ด้านนายกแย้มเตรียมล็อกดาวน์หลายจุด
หกโมงเย็นเลยเหรอโอ้โห
และเตรียม
หลังประชุมศบคชุดใหญ่พรุ่งนี้
ของ และขึ้นออกยุติอากาศ
ตกม้าตายโจรแสบชิงทองเมืองชลบุรีกลางดึกเสร็จภารกิจชิ่งหนีแต่ทิ้งหลักฐานสำคัญ
มีเกม Random Elevator และใช้เกม Roblox
รวบแล้ว
รูปแล้วมีการ
มือฆ่าหนุ่มยัดกระสอบกลางทุ่งนาเผยสาเหตุแค่ทะเลาะกลางวงเล่าสอบประวัติพบเป็นอดีตมือปืนในพื้นที่
เล่นเกม Brookhaven Speed Heaven ทุกอย่างในเกม Roblox และ Minecraft สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราชัดกับผม CrazyRobloxian ครับ วันนี้เราพบกันจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละคร Roblox นะครับทุกคน คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Random Elevator กันเลยนะครับทุกคน นี่แหละครับทุกคน คุณผู้ชมครับ วันนี้ Crazy ไปที่ฟรีแอดมินแล้วมันจะฟรีได้ยังไงนะครับ คุณผู้ชม สอบถามให้ชัดๆนะครับ เอาชัดๆนะ ภาพภาพนี้ วันนี้ได้เจอกัน ในวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเช่นเดิมครับทุกคน นี่นะครับ ผมจะไปที่ช็อปนะครับทุกคน ผมมาถึงแล้ว นี่คือร้านนะครับ แล้วก็จะไปที่เกมแพสนะครับทุกคน เป็นหลายห้องเลยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่นะครับทุกคน หลายห้องเลยนะครับทุกคน หลายอย่างเลยครับ แล้ววันนี้พักพักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เดี๋ยวจะไปเล่นเกม Brookhaven แล้วเจอกันใหม่ครับ